ภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันในเรื่องของคำว่า good health แล้วเลยสังเกต เอ๊ะทำไมคุณครูบอกว่าทำไมไม่ให้เขียนตัวใหญ่หมด ทำไมคุณครูเขียนคำตัวใหญ่ วันนี้คุณครูจะเน้นเป็นคำอย่าไม่ได้เป็นประโยค ครูจะเน้นให้เรียนรู้จักคำว่า good คำว่า health อันนี้เป็นคำที่เราเน้นเฉพาะใช่ไหมคะ good health ก็คือสุขภาพที่ดี แต่ถ้าคุณครูเป็นประโยค เอาล่ะวันนี้ครูก็จะเป็นประโยคครูจะบอกว่าไงคะ We are healthy. We are นักเรียนไม่ต้องอ่านเฉพาะคำว่า we are we are we are healthy เห็นไหมคะใช้ apostrophe r e ตัวนี้ย่อมาจากคำว่าอะไรลูก R A R E เดี๋ยวนักเรียนต้องไปทางต้องสังเกตด้วยนะลูก คุณใช้ apostrophe r e ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า R A R E ปลายทาง เอ๊ะ ใครนั่งหลับมั้งไหมปลายทาง ถ้า นั่งหลับก็ต้องตื่นขึ้น Wake up, wake up, wake up คุณครูปลุกให้ตื่นนะ get up, get up ลุกขึ้นเลยนะคะ โอเค we are healthy พวกเราสุขภาพ แข็งแรงนั่นเองสุขภาพดีคำว่า healthy healthy นี่รวมไปทั้ง strong แข็งแรงใช่ไหมคะ wealthy ก็ได้กระปี้กระเป๋าก็ได้ wise นั่นเองนะคะ ต่อไป อะไรอีกลูก We have good health สองคำนี้ความหมายเดียวกันไหมลูก ความหมายเดียวกัน แต่การแต่งประโยคต่างกัน ต่างกันอย่างไรคำว่า healthy เป็นคำอะไรลูก We are healthy ทวนอีกแล้ว เห็นไหมคะ healthy เป็นคำอะไร คำอะไรลูก คำอะไรคะ healthy คำอะไรคะ อ่ะคำวิเศษ good คำวิเศษภาษาอังกฤษว่า อะไรลูก คำวิเศษภาษาอังกฤษว่าอะไร นักเรียนเรียนภาษาไทยว่าเป็นคำวิเศษ แต่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าคำอะไรลูก หืม โอ้ adjective good adjective อ่ะพร้อมกัน adjective ดังนั้น healthy เป็นคำ adjective ต่อไปคำว่า good health health เป็นคำอะไรลูก health เป็นคำอะไร คะคำอะไรลูกคำ noun good เป็นคำ noun good เป็นคำอะไร ที่มาขยายคำนามคือคำ adjective นั่นเอง good good เป็นคำ adjective adjective มามีทำหน้าที่ขยายคำอะไรลูก ขยายคำนามนั่นเอง นามภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษเรียกว่า noun นั่นเองจำไว้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ไปปุ๊บ เข้าอะไรลูก เข้าทางไหน The right of the brain ทางขวาของลายสมองนักเรียนแล้วก็โอ้ทะลุออกเลย ออกทางไหนลูก go out on the right the left of the brain ออกทางซ้ายเลยไม่ใช่ลูก ต้องอยู่ในไหนลูก in your brain อยู่ในสมองของนักเรียนด้วยนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูนะคะอ่ะพร้อมกัน We are strong. We are strong because we eat good food every day. Again. Again. อ่ะเราต้อง practice reading ฝึกอ่านด้วย We are strong because we eat good food. สังเกตคำว่า strong ตามหลัง verb to be คือ are ใช่ไหมลูก ดังนั้นคำที่ตามหลัง verb to be คำว่า strong เป็นคำอะไรลูก คำอะไรคะ คำละคำที่ตามหลัง verb to be เป็นคำอะไรลูก เช่น we are healthy เป็นคำอะไร เป็นคำ adjective อย่าลืมคำ adjective ตามหลัง verb to be นะคะ We are strong. Strong คำว่าแข็งแรง บอกลักษณะคนนั้นเป็นคนแข็งแรง คนนั้นเป็นคนอ่อนแอ คนนั้นเป็นคนอ้วน คนผอม คนเล็กตัวเล็กตัวใหญ่ ผิวคล้ำ ผิวแดง ผิวดำอะไรต่างๆ ลักษณะบอกลักษณะอย่างนี้เป็นคำ adjective เดี๋ยวเราจะมาเรียนลึกกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของคำว่า adjective โอเค พวกเราแข็งแรงเพราะอะไรลูก เพราะพวกเราทำไม ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ทุกๆวันนั่นเอง อ่ะพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง We are strong. We eat good food every day. We are strong because we eat good food every day. เอาละค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงประเภทอีกอย่างหนึ่งที่คุณครูจะเพิ่มเข้าไปในเอ๊ะนักเรียนทำมาส่งคุณครูแล้ว เรามาทบทวนกันว่าที่นักเรียนทำมาถูกต้องหรือไม่ Good food อาหารที่ดีมีประโยชน์อย่างไร วันนี้คุณครูให้นักเรียนฝึก listen and read ฝึกฟังแล้วก็อ่านด้วย After reading หลังจากอ่านแล้ว practice writing นักเรียนก็ฝึกเขียนไป ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเราต้องมา listening to me ฝึกฟังคุณครูว่า เอ๊ะ คุณครูออกเสียงแต่ละคำอย่างไร แล้วก็ explore about these sentences คุณครูจะอธิบายเกี่ยวกับประโยคเหล่านั้น and read แล้วนักเรียนก็อ่าน After reading หลังจากอ่าน you can write the sentences too นักเรียนก็ฝึกเขียนไป Are you okay?
Yes or no? Yes. อ่ะโอเคอ่ะเรามาดูกัน โอเค คุณครูให้คำว่า It is very important to eat good food. ให้คำนี้ It is very important to eat good food. โอเค โอเค listen to me carefully. ฝึกฟังคุณครูด้วย แล้วก็ดูตาม It is very important to eat good food. อ่ะคำนี้คำว่า important important หมายถึงสำคัญ very important ก็คือสำคัญมาก It is very important to eat good food. เป็นไงลูกประโยคความหมายคำนี้ก็คืออะไร มันอะไรลูก มันรู้สึกว่ามันเป็นการหรืออะไร มันสำคัญมาก ในการ กินอาหารที่มีประโยชน์ที่ดี ที่ดีนี่คือความหมายคือมีประโยชน์ It's very important to eat good food. โอเค ครูให้คำนี้ Good food contains seven important things. อ่ะคุณครูให้คำนี้มา อาหารที่ดี จะประกอบด้วย คำว่า contains ความหมายประกอบด้วย บรรจุด้วย ใส่ด้วยคำว่า contains อ่ะพร้อมกันอีกครั้ง contains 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 ตัวนี้เป็นคำเป็น verb เป็น verb แล้ว ใช่ไหมคะ คุณครูเติม s เพราะว่า good food ครูกล่าวถึงอาหาร อาหารที่ดีนะครูพูดถึง singular เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ดังนั้น contains คุณครูก็เติม s นั่นเอง อ่ะ พร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง Good food contains seven important things. ความหมายคืออะไรลูก อาหารที่ดีทำไมลูก จะประกอบด้วย สิ่งสำคัญกี่อย่างลูก7อย่างเห็นไหมคะ คุณครูพูดถึงนักเรียนพูดถึงอาหารมีทั้งหมด 5 หมู่ใช่ไหมลูก กับน้ำอีก 1 เป็น 6 ใช่ไหมคะ วันนี้ครูเพิ่มไปเป็น 7 อย่าง แต่ครูไม่ได้ว่ากรุ๊ปของอาหารนะลูกไม่ได้เปลี่ยนแปลงวิชา Health Education สุขศึกษานะลูก ครูพูดถึงคำว่า drinks สิ่งต่างๆ มีอยู่7สำคัญอยู่ 7 อย่าง ที่นักเรียนจะต้องเกี่ยวกับอาหารที่ดี อาหารที่ดีจะต้องบรรจุสิ่งต่างๆ อยู่ 7 อย่าง 7 อย่างนี้มีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันดีไหมคะอ่ะ It is very important to eat good food. Good food contains seven important things. ให้นักเรียนเขียนประโยคคำนี้ คำนี้ Good food contains seven important things. อ่ะโอเค write on your notebook. Writing 4 minutes เอาแค่1นาทีเท่านั้น Good food contains seven important things. นักเรียนได้รู้ความหมายว่าอาหารที่ดีประกอบด้วยสิ่งสำคัญ7สิ่ง สิ่งสำคัญ7อย่างนั่นเอง7สิ่งหรือ7อย่างนั่นเองหรือ7ชนิด ก็ได้นะคะความหมายนะคะ Good food contains seven important things. อ่ะโอเค quickly เวลาเขียนนั้นดูเลยประโยคทั้งประโยคปุ๊บเขียนเลยไม่ต้องมาดูทีละตัวอักษรหรือทีตัวละคำถือว่าการเขียนประโยคที่ผิด นักเรียนต้องฝึกอ่านเลย Good food contains seven important things. โอเค writing a sentence เราเขียนทั้งหนึ่งประโยคนั้นเลย อ่ะโอเค next เดี๋ยวเรามาดูนะเพราะนั้นครูบอก quickly ในการเขียน อย่าลืมเมื่อจบประโยคอย่าลืมจุด full stop อ่ะทีนี้เรามาดู อาหารชนิดที่แรกหรือ the first thing ชนิดที่หนึ่งคืออะไรอ่ะเรามาดู นะ contents อย่าลืมถ้าไม่รู้ความหมายเขียนไปเลยนะคะความหมายคือประกอบด้วยหรือบรรจุ หรือมีความหมายเดียวกันมี7ชนิดมีสิ่งสำคัญ7ชนิดประกอบด้วย7ชนิดบรรจุด้วย7ชนิดหรือใส่ไว้ นะความหมายเดียวกันหมดเลยนะคะ contents นั่นเอง นะใครไม่รู้เขียนไว้เลยนะคะเดี๋ยวไปเจอตรงไหนแล้วเอ๊ะคุณครูบอกว่าอะไรนะคะ อ่ะโอเค next เรามาดูนะคะ อ่ะ There are carbohydrate. Again, there are carbohydrate. อ่ะรู้แล้วใช่ไหมคะ There are carbohydrate ก็คือมีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ protein. Again, protein. พอ reading แล้วก็ writing too อ่านฝึกอ่านแล้วก็เขียนไปได้เลยนะคะ Fat, minerals, vitamins, water and fiber. แสดงคุณครูเพิ่มอะไรมาคำหนึ่งลูกคำว่า fiber นักเรียนไม่รู้ความหมายคำว่า fiber ใช่ไหมคะ fiber หมายถึงอาหารที่มีใยลูกทราบไหมคะ ที่มันมีอะไรที่มันขับถ่ายง่ายเลย มีใยมีกากมีใยไฟเบอร์เคยได้ไหมเวลานักเรียนโอ้เดี๋ยวนี้อาหารเสริมมันออกมาหลายๆชนิดจะบอกว่ามีไฟเบอร์ไฟเบอร์นี่คืออาหารที่มีกากและใยหรือมีเส้นเช่นอะไรลูกเช่นคำว่า ผักใช่ไหมลูก ผักและผลไม้นะคะ vegetable and fruits there are many fibers นะคะ มี fibers มาก There are carbohydrate, protein, fat, minerals, vitamins, water and fiber นะสิ่งเหล่านี้เรียนมาแล้วครูเพิ่มคำว่า fiber ก็เป็น the seventh things เป็นสิ่งที่ ชนิดที่ 7 นั่นเอง ที่เรียนอันนี้เป็นชนิดครูไม่ได้บอกว่าอาหารมีทั้งหมด 7 ชนิดไม่ใช่นะลูก ครูบอกว่าสิ่งต่างๆ มีอยู่ 7 อย่างที่บรรจุลงไปในอาหารที่ดีนะคะ มีคำว่า carbohydrate, protein, fat, minerals, vitamins, water and fiber นะได้แล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้ โอเค คำไหนไม่รู้ความหมาย เขียนไปเลย fiber ก็คือเส้นกากอาหารใยอาหารอาหารที่มีเส้นใยกากนั่นเอง คำว่า fiber นักเรียนเคยได้ยินไหมลูก เคยไหมคะ อ๋อเคยแล้วคำว่า fiber นะอ่ะมาดูชนิดที่หนึ่งที่นักเรียนเรียนแล้วในเรื่องคำว่า carbohydrate เอ๊ะ carbohydrate ประกอบด้วยอาหารประเภทอะไรมั่งลูก แป้ง แป้งภาษาอังกฤษว่าอะไร Flour และอะไรอีก น้ำตาล น้ำตาลภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก sugar แล้วมันมีอะไรที่มีเป็นแป้งอะลูก เช่นอะไรลูก ฮะ bread ขนมปัง rice ข้าวใช่ไหมลูก อ่ะ เรามาดู อ่ะ พร้อมกันอีกครั้ง carbohydrate gives us energy. Energy energy หมายถึงพลังงานเขาบอกว่าอะไรคะ คาร์โบไฮเดรตให้อะไรกับเราลูก ให้พลังงานกับพวกเราคำว่า us us คือให้พวกเราให้อะไรล่ะ ก็คือให้พลังงาน เวลานักเรียนเขียนประโยค เอ๊ะทำไมคุณครูไม่ใช้คำว่า carbohydrate gives energy to us เราสามารถเขียนอย่างนี้ได้คาร์โบไฮเดรตให้พวกเราให้อะไรลูก ให้ energy energy good energy ก็คือพลังงานนั่นเองนะคะอ่ะพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง carbohydrate give us energy. Carbohydrate gives us energy คำว่า gives คุณครูเติมอะไรคะ นักเรียนสังเกตไหม เติม s เพราะคาร์โบไฮเดรตคือกี่อย่างลูก ชนิดเดียวนะพูดถึงกลุ่มอาหารหรือชนิดอาหารชนิดเดียวคาร์โบไฮเดรตเป็น singular gives คุณครูก็อยู่ในรูปของการเติม s นะคะ Carbohydrate gives us energy ก็คือคาร์โบไฮเดรตให้อาหาร ให้พลังงานกับพวกเรานั่นเอง Energy ก็คือพลังงานนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนไปด้วยเผื่อนักเรียนไม่รู้อ่ะต่อไป There is carbohydrate in rice. There is carbohydrate in rice. เขาบอกอะไรลูก มีคาร์โบไฮเดรตในไหนลูก ในข้าวนะคะ in rice. There is carbohydrate in rice. เห็นไหมประโยคง่ายๆ เวลานักเรียนเขียนประโยคส่งคุณครูง่ายๆ มีคำว่า there is ความหมายคือมี There is carbohydrate in rice. มีคาร์โบไฮเดรตในข้าว ไหนไหนอีก bread อ่ะพร้อมกันค่ะ bread ในไหนอีกลูก ขนมปัง noodles อะไรลูก ก๋วยเตี๋ยว potatoes potatoes มันฝรั่ง รู้จักมันฝรั่งไหมลูก โอ้นักเรียนชอบทานขนมกรอบๆนะคะ ก็คือ potatoes นั่นเองค่ะ มันฝรั่งนั่นเอง potatoes มันฝรั่ง Sugar sugar ก็คือน้ำตาล แล้วคุณครูขอฝากอีกอย่างหนึ่งคืออะไร etc etc ทราบไหมคืออะไรลูก ทราบความหมายไหมคะ ความหมายไหมคะ และอื่นๆอีกมากมาย Carbohydrate carbohydrate TRATE อ๋อนักเรียนดูนะคะ ดูตัวนี้นักเรียนเพิ่มอะไรลูกอ่ะ I'm sorry อ่ะเพราะนั้นคุณครูขอตรงนี้หน่อยหนึ่งนะ ตัวนี้ครูเพิ่มอะไรตัวหนึ่งอ้าว R อีกตัวหนึ่งนะคะ thank you อ่ะครูให้เพิ่ม R อีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้น R นะคะอ่ะ rice bread noodles potatoes sugar and etc etc ความหมายคืออะไรลูก และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าเป็นภาษาไทยเราจะเขียนอะไรลูกปยานอะไร ปยานใหญ่ใช่ไหมลูก9รอ9นี่ปยานอะไรลูก ปยานน้อยนะคะ หรืออะไรลูกถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจจะบอก so on so on so on ก็คือมีอีกอื่นอีกมากมายนั่นเอง etc ถ้าเรียนไปเจอคำนี้ที่ไหนอ่ะโอ้คำนี้ความหมายอะไรนะ ก็คือและอื่นๆอีกมากมายที่เป็นคาร์โบไฮเดรตอ่ะ again อ่ะฝึกอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง Carbohydrate give us an energy. Carbohydrate gives us energy. There is carbohydrate In rice, bread, noodles, potatoes, sugar, etc etc ก็คือและอื่นๆอีกมากมาย อ่ะ โอเค next เรียนรู้จักคาร์โบไฮเดรตแล้วใช่ไหมคะ โอเค next อ่ะ มารู้จักตัวอย่างที่ 2 คืออะไรลูก อะไรคะ Protein again.